เขมะตะอุรยติ สัตนาคุณโมกุระยะนาตนาโปกุระปูสีสุโธนาคราชติอิสนาปะกระยะประสิทธิโชคประสิทธิซึ่งแก้วแหวนเงินทองประสิทธิรหัสเปิด ตู้เซฟประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม อัตตนาโมกุระจงเป็นมหาประสิทธิด้วยบารมีของปู่ศรีสุโธ ตานาโปกัสสะกระไรแห่งเวียงวังคำชะโนดตะปะกระยะประสิทธิประทานพร อ่าประสิทธิแก้วแหวนเงินทองนะปู่เด้อ ร่างสังขารก็ใส่สุดงามๆเจ้าจะทำให้ร่างสังขารเลื่อยสุดเปื้อนเด้อ อืม ค่าผงสักผ้ากับแฟงในปู อืม อ่า มันมีปัญหาภาษาคาผงมันว่า คันว่ารถก็ออกเอาออกเอาจนบ่มีหม่องสิจอดรถก็ได้ ครับ